ตัวจริง ตัวปลอม รู้ไหมว่าในตัวเรานี้มีทั้งตัวจริงและตัวปลอม ตัวจริงก็คือรูปร่างที่มองเห็นสัมผัสได้ ตัวปลอมก็คือ ชื่อ แยกให้ออกนะคะว่า ตัวจริงของเราคือเนื้อหนังมังสาที่สัมผัสได้ เคลื่อนไหวได้ ตัวปลอมของเราก็คือ ชื่อที่ตั้งขึ้น เป็นเสียง เป็นสมมุติที่ใช้แทนตัวเราเท่านั้น ตัวจริงเราอาจจะนั่งอยู่ที่บ้าน แต่ตัวปลอมของเราสมมุติของเราอาจจะอยู่กับหลายคนหลายที่ เช่น มีคนกำลังพูดถึง เขียนถึง และคิดถึงเรา บางทีเราก็ห่วงตัวจริงของเราน้อยกว่าห่วงตัวปลอมนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นแค่ชื่อ แค่เสียง แค่สมมุติ และบางคนก็เชื่อไปตามชื่อเสียง ตามสมมุติที่มีคนพูดถึง บอกเล่าต่อๆกันมา โดยไม่เคยรู้ตัวจริง คนคนนั้นจึงยากที่จะพบความจริงได้ อย่างไรก็ตาม แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความจริงและสมมุติ แต่ถ้าเราเข้าใจและแยกความจริงกับสมมุติได้ สามารถนำสมมุติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ไม่นำมาหวง ไม่นำมาห่วง ไม่นำมายึด ให้รัก โลภ โกรธ หลง เราก็จะอยู่อย่างพ้นโลกสมมุตินี้ได้นะคะ